สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมที่ชื่อว่าเกมชื่อว่าอะไรวะทุกคน
สเปกเตอร์พี่
สเปกเตอร์ครับ
เกม Specter นะครับผมเป็นเกมแนวแบบอะไรนะล่าท้าผีเหรอ
สดสวนสนุก
ใช่ใช่
ใช่ครับผมวันนี้พี่อยู่กับเหล่าสมาชิกตัวน้อยของพี่นะครับผมไล่เอาเอามาทีละคนมาเอาผู้อาวุโสสุดก่อนแล้วกันนะพี่โอปอขอเสียงนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วก็เอ่อน้องบุ๊ก
ครับ
แล้วก็น้องที
สวัสดีครับฟู
น้องทีนี่คือน้องอานอนนะครับผมทำไมต้องฮับฟูด้วย <laughs> ที่ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้พี่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะผมแล้วก็ไม่เคยเล่นนะพี่โอปอก็น่าจะไม่เคยเล่นเหมือนกันใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคยอย่างจริงเลย
อ่าทำไมจะไม่กดเริ่มกันอ่ะรออะไรกดเลยกด ready หรือกดสตาร์ทอ่ะ
กด ready พี่
เลดี้ครับ
lady นี่ผู้หญิงปะ lady นี่ผู้หญิงปะ
ฮะ
โอ้อ่าฉีดสวยละ
อ้าวจบแล้ว <laughs> โคตรโคตรเคว้งอ่ะรู้สึกถึงความสะพรึงอ่ะโอ้โห
โอ้
<laughs> มืดตึบเลยมีกล้องไหมเหรอ
อันนึงยังโหลดไม่เสร็จเลย
เฮ้ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยมีเอ่อโทรศัพท์แล้วก็แบตเตอเลี่ยนด้วยว่ะมันมีแบตเตอเลี่ยนด้วยเหรอมาทำอะไรวะ
เฮ้ยเอามาตัดผมเหรอเพื่อน
เออแล้วก็มีไดร์เป่าผมอ่ะใช่ปะ <laughs> ใช่ปะวะแล้วก็กุญแจแล้วก็สมุดว่ะเพื่อนมันแปลกๆว่ะแล้วแล้วพี่ต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
โอ้ย
พี่ผมมันยืนอยู่หน้ารถเนี่ย
เออเห็นเห็นพี่พี่ต้องพกอะไรไปบ้างอ่ะ
อ่า ทีทีมีกล้องไหมทีขอกล้องหน่อย
เอาสิไปหาเลยวันพีซอ่ะ
กล้องห้วยไร่อ่ะเหรอ เออโอเคขอบใจมากแล้วพี่ต้องถืออะไรไปน้องน้องบอกพี่ทีได้ไหมงั้นเดี๋ยวพี่
ก็หากล้อง
พี่
ถือ
ที
ถือไฟฉายนำหน้าไปเลย
ไฟฉายเหรอได้อ่ะเดี๋ยวนะพูดว่าอะไรนะ
พี่ถือไฟฉายนำหน้าไปเลย
งั้นพี่ถือไฟฉายอยู่ตรงกลางได้ไหมล่ะ
พี่
ไฟฉายอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
โอ้สว่าง ไฟฉายยี่ห้อนี้อย่าซื้อมาใช้นะสว่างแค่นี้ทำไมเราต้องมาบ้านนี้กันตอนกลางคืนด้วยทำไมเราไม่มากลางวัน
เขาจ้างมาอย่างนี้อะเพื่อน
ทีกุญแจบ้าน
อ๋อโห
เออมันต้องกลางคืน
บ้าน
พิซซ่ามาส่งครับ
ผมรู้ว่าในใจคุณก็อยากมากลางวันเหมือนกันแหละ
ใช
ทีกุญแจบ้านกุญแจบ้านอยู่ไหนกุญแจบ้านหาย
่
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเจอใครที่หน้าต่างไม่รู้
โอ้ย
อ๋อ
ผมตาถั่ว
คุณอย่าอำเล่นนะ
<laughs> อัมพัชราภาเหรอ
อ่านั่นนั่นอ่านั่นอ่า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 โอเค
นั่นอ้ำ
โอ้ยเข้าบ้านดีกว่า
โอ้จบแล้วเฮ้ยเฮ้ยประตูปิดพี่ยังไม่ได้เข้าไปเลยเดี๋ยวโอปออยู่ไหน้
โอ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ทำไมคุณไม่ไม่หนักคุณผมอยู่ตรงกลางแล้วกันโอ้โห
เออดี
พี่เข้ามาพี่รู้สึกว่าบ้านนี้มันเย็นผิดปกติ
โอ้ยบ้านนี้เขา
อืมเย็นเย็น
โอเคไปเรียบร้อย
ไม่จ่ายค่าไฟเหรอครับเนี่ย
เออเปิดเปิดมีสวิตช์ไฟไหม
เออเขาเปิดแล้วมัน
มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรอะ
เปิดไม่ติด เสียงไร
ผมประจำ
ทีที่ที่ที่มากาเนี่ยที่มากาเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปรอหน้าบ้านนะ
มาแล้วพี่มันออกล่าแล้วมันออกล่าแล้ว
ผมตัวดำๆอ่ะพี่
เฮ้ยมันออกล่าแล้วเราออกบ้าน
ไม่หมายถึงแบบออกจากที่นี่ไปเลยอ่ะได้ไหมอ่ะ
ทีที
ออกเกมมา
เออออกจากที่นี่ได้ไหมอ่ะ
อืม
ไม่เคยเล่นเกมไหนแล้วมือเย็นขนาดนี้มาก่อนเลย
พี่รอ ที่พี่นี่นะที่ที่ที่ผมยืนอยู่เนี่ยเนี่ย
ได้ได้
อ่ามันต้องมีเครื่องตรวจผีใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยพี่พี่อันเนี้ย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 เนี่ยเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอกดอะไรอ่ะ โอ้ย พอแล้วพี่เดี๋ยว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 พี่จะกลับยังไงอ่ะออกจากกล้องไงอ่ะอุ้ยพี่พี่พี่กลัวเจอกล้องมากเลยอ่ะพี่แบบว่ามันจำหน้าพี่มาพี่ทำไงอ่ะเมื่อกี้
ที อ่าพี่พี่มาเปลี่ยนแผนกกับผมมาวัดอุณหภูมิพี่
อ่าคุณ
ไหนอ่ะ
พี่คนไหน
มีไข้หรือเปล่าครับใครมีไข้เปล่าครับคุณเบสครับ
ไหน มาตรวจตรวจผมดีครับตรวจผมดี
อุ้ย ตัวคนเย็นมากเลยครับเนี่ยสิบสององศา
ผมว่าคุณไหนไหนคุณเอามาให้ผมตรวจ
อุ้ย
โอ้
บ้างไหนดูคุณที่เท่าไหร่
โห
โอ้โหคุณคุณติดลบเลยอะแสดงว่าคุณไม่ใช่คนแล้ว
เออ
<laughs> เดี๋ยวนะอุณหภูมิเท่าไหนถึงจะรู้ว่ามีผีนะ
ลบพี่ลบลบเออพี่ปอนี่กี่ขีดอะไอ้ที่ที่อยู่นี่กี่ขีดพี่
เอส
เฮ้ยตอนนี้เก้าเก้าเก้าอุ้ยเจ็ดแล้วอ่ะเจ็ดแล้วก็สิบอ่ะตอนเนี้ย
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเฮ้ย
เอากล้องมา
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรปอร้องอะไรร้องอะไรของคุณเนี่ยผมตกใจหมด
เดินติด เดินติดอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย เดินติดอะไรเนี่ย
เสียงแก้วแตกแล้วอ่ะพี่แบบแบบว่าขนลุก
เมื่อกี้นี่เดินในห้องครัวแล้วแบบไปเดินติดอะไรไม่รู้
พวกเรานี่มันแก๊งล่าท้าผีจริงเหรอทำไมมันดูขี้กลัวกันจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเครื่องร้องเครื่องร้องอะไรไม่รู้
โอเค
เออ
วิ่งเลยพี่วิ่งเลย
รอด้วยรอด้วย
โอ้ มาอยู่กับไอ้ก่อน
รอด้วย
โอ้ยประตูประตูประตูปิดอะใครปิดประตูวะ
ที่ต้องการหาผีอยู่
เดี๋ยว
ว้าห้าขีด
เดี๋ยวเอ้าหายไปหนึ่งไม่เพื่อนหายอ่ะนอนพี่ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมวาระสุดท้ายของเองมันเป็นยังไงเองแบบว่าเองเห็นอะไรบ้างพี่อยากจะศึกษาไว้ก่อนนะพี่จะได้เตรียมใจไม่ใช่หรอก
อ่ะเนาะ พี่ที่ไม่อ่ะมันดูหนังสือไงอ๋อนี่กดตัวจี
แล้วคุณคุณจะกลับมาเกิดใหม่ไหม
ไม่ได้พี่ตายตายคือตาย้
โอ เหลือสามเอาไงดีวะพวกเราและเหลือคนเก่งซะด้วย
เฮ้ยมือถือมือถือมือถือในห้องครัว
ผมขอทำอะไร
คุณไปเก็บมาสิ
เก็บไม่ได้พี่
เก็บได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตามของทำไงอ่ะเขาเอาของเขาไปอ่ะ
พี่พี่
ว่าไงว่าไงว่าไง
เออ
พี่ตายแน่
โอ้ยโอ้ยประตูปิด <laughs> คุณตกใจประตูปิด
สวัสดีไอ้
<laughs> ทีตุยข้างบนเหรอ
ยังไม่ตายพี่
โอ้ยทียังอยู่เหรอแต่ไม่เดินลงไปเฮ้ยหนึ่งหนึ่งตรงนี้ตรงนี้หนึ่งหนึ่ง
เอ่อที่ ที่ห้องโอ้ตรงนี้สามขีดทีทีเตียงนอนเตียงนอนมีอาถรรพ์แล้วทีสามขีด
อ่าแล้วแสดงว่าเตียงนอนใช่ไหม
โอ้
กล้องอยู่นี่
เก๋
มีหนังสือไหมใครเอาหนังสือมาไหม
ปลายเตียงอยู่ปลายเตียง
พี่ใจคอไม่ค่อยดีเลยวะ
มีแค่สองขีดอ่ะ
ขอไฟฉายหน่อยเดี๋ยวเขาอยู่ห้องนี้เอง
เดี๋ยว
ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปรอข้างล่างได้เฮ้ยโหรู้สึกอบอุ่นใจพอเวลาออกมาข้างนอก
เอ เฮ้ยอานอสอยู่สองคนเหรอในห้อง
อยู่คนเดียวพี่
เฮ้ยแล้วใครอีกคนหนึ่งอยู่ปลายเตียง
ที่
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ฮะ
บุคคลไม่รับเชิญหรือเปล่า
เฮ้ยปอเราไปอยู่ที่รถกันเถอะ
โอ้
แล้วใครนำแล้วใครนำอ่ะ
ที่ สองขีดสองขีด
ผมก็ได้ผมมีไฟฉายเนี่ยเนี่ยผมเริ่มผมเริ่มกล้าแล้วผมเริ่มกล้า
เออ
นาที
แล้ว
ผีต้องการที่มันแก้แก้หมดแก้วิทยาศาสตร์มันจบอ่ะเออมันเขียนว่า
แล้วเราทำ โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
หายแล้ว เปิดประตูไม่ได้
ที ทีเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมรบ
หืม
แล้วคุณเปิดประตูใส่ผมทำไมล่ะผมยังไม่ได้ออก เอ้า
yes
ใคร
ที่
โอปอไม
เอา
่
ที่พอแตก
โอ้โหตอนนี้ไปเป็นวิญญาณ
คุณคุณคุณวาระสุดท้ายคุณคืออะไรครับ
อ่าโดนประตูอัดหน้าแล้วก็ตาย
มันมันมีตัวอะไรไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเหรอเมื่อกี้พี่ปอไม่คิดว่าจะโดนประตูอัดหน้าจนเสียชีวิตนะบอกก่อน
อนาถมาก
มาแล้ว
พี่ทายเลยผีชื่ออะไรได้ไหม
อ๋อมาใส่เดาเลยเดาเลย
ใส่ดาว
โอ้เรื่องมามันเนี่ยด่านนี้โคตรหลอ้นเลย
โอ เดี๋ยวคุยกับผีให้
เฟซบี้แคทแหละ
โอ๊ย
คุย
ประตู
โว้
โอ้โห ตกใจ
ประตูใครเขาปิดดังขนาดนี้ว่าพี่ถามจริงเถอะตอนนี้อุณหภูมิอุ้ยโหเยี่ยมเลยรู้สึกดีกว่าตาที่แล้ว
อยู่ไหนกันเนี่ยผมอยู่คนเดียว
เอ้าบุ๊ก
อุ้ยตรงนี้สองขีด
แถวนี้สองขีด
ติดโควิดแล้ว
อุ้ยตรงนี้สองสององศาตรงนี้เลยตรงนี้
เอ้า โอ้ตรงนี้เลยนะ
อยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอุณหภูมิมันลดลงเหลือหนึ่ง เฮ้ยมาอีกแล้ว
พี่ขอแจ้ง
วิ่ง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 
ขอแจ้งครับผีมันล็อกประตูผีมันล็อกประตู
วิ่ง ใครกินวะ
มีคนแตกมีคนแตกมีคนแตก
โอปอไปแล้วออกออกประตูอยู่ไหน
ทางนี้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 ได้ยินเสียงวาระสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ย
เอาล่ะ จังหวะที่น่าดีน่าสนใจมากกับการถ่ายคลิปโอเคพี่
ไปเราไปปอเราต้องใจสู้นะเพื่อนไม่แน่นะไอความเย็นนี้จะเป็นวิญญาณอานอสก็ได้
ผีมันล็อกผีมันล็อกอะไรผมมีแม่เขยไว้ปักเป่า
อะไร
มันช่วยได้จริงใช่ไหม
ไม่พี่ผีบางตัวมันไม่กลัวมีดเขาใส่เลย
แต่ผีตัวนั้นนับถือพุทธเนี่ยทำไง
ก็อ้าวไม่รู้ละ <laughs> เฮ้ยมันมันมาพี่รู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ๆเราเลยมันเดินมาใกล้ๆเราแล้วอะ
อะไร
อุ้ยเบส
อะไรโอปอ
เสียงประตูเสียงประตูมันปิดเองเมื่อกี้เนี่ย
ลมพัดแหละ
วิ่งห้าขีดเว้ย
วิ่งเลยเหรอ เอาไงดีเรา
ต้องเอากั้งไปต้องก่อน
อ้าวพี่ พี่
เอากั้งไปต้องคืออะไรวะ
เอากล้องไปตั้ง
แป๊บ
อ๋อ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอขอดูกันขอดูอะไรแป๊บแป๊บนะพี่
ได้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 เลยตลอดไปก็เรื่อยๆก็ได้ไม่ต้องรีบ <laughs> ดูไป
ดูนานๆเลยนะ
ดูไปเลยนะ
โอเคแป๊บผมพร้อมเข้าไปคุยละ
พี่ไม่พร้อมเลยจากใจ เหมือนเขาไม่อยากคุยกับเราเท่าไหร่อ่ะเขาอยากจะทำอย่างอื่นมากกว่า
เออทำอะไรครับอย่างเช่น
อย่างเช่นแบบไม่ต้องอย่างเช่นก็ดูสภาพอานอสสิทำอะไรอ่ะ <laughs> อุ้ยเย็นเจี๊ยบตรงนี้ก็เย็นเจี๊ยบเหมือนเดิมเลยนะไม่เปลี่ยนเลยเฮ้ยเราไปส่องกล้องดูไหมเราไปส่องกล้องดูไหมแบบว่าเฮ้ยเอาอีกแล้ว
วิ่งหนี
โอ้ยเฮ้ยพี่เจอพี่เห็นเออ เพราะว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมาน
โอ้
<laughs> เป็นวิญญาณมาแล้ว
มาแบบโปรโมชั่นมาสองจ่ายสองหรือเปล่า
ใช่ เดี๋ยวจะมา
จ่ายชีวิตเนี่ย
จ่ายสี่ไป
ผมมีไม้กางเขน
ไม่เอาอย่างนั้นผีกันเองเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยอานอสเป็นไงบ้าง <laughs> เจออานอสว่ะ
เออดีก็
ดีครับ <laughs> ดีครับ ไป
อุ้ยอุ้ยใครไปไหนอะ
เอาโอปอโดนทิ้งโอปอโดนทิ้งครับตอนนี้
พูดทิ้งพี่
เฮ้ยปอปอเงาอะไรไม่ดูข้างหลังปอ
อย่า
เต็มเลย เต็มเลยพี่ปอผม
อย่า โอ้
พอวาระสุดท้ายของทุกคนมันจะเจอใครสักคนยืนอยู่แล้วก็ตุยเย่
คนที่จะตายนี่จะเห็นมันก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วก็แผะเรียบร้อยมันไม่ได้แห่นะเว้ยมันแค่แบบตืดแล้วก็ตุยทำไมพี่ลอยไม่ได้วะอุตส่าห์เป็นผีทั้งทีอยากลอยอะแต่เดินเร็วนะ
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นดวงวิญญาณ
จริงเหรอ
ไหน
ใช่มันเป็นลูกกลมๆขาวๆเลยมันลอยไป
ผมหรือเปล่า
คุณลอยไปเหรอ
<laughs> เพราะว่าจะลอยผ่านคุณไปก็ได้นะ
เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละได้แล้วครับป้ามีห้าขีดกับ Ghost Orb เออตอนนี้เป็นงานแล้วเป็นงาน
ผมว่าไอ้ก้อนไอ้ก้อนกลมๆที่ที่ปอว่าในเราสองคนเลย
เออใช่ อุ้ยอปอเหลือศูนย์แล้วสติน้องบุ๊กเหลือแค่สองนะคุณอปอ
ผมเจอ
อุ้ย
ตอนนี้คุณสติแตกอยู่คุณอย่าไปเชื่ออะไรหลายอย่างตอนนี้คุณกำลังสติหมด
โอ้แม้กระทั่งมุกด้วยผมก็ตบคุณไม่ทัน ผมกลัวไปหมด
เฮ้ยเพลงมาพี่ว่าโดนแล้วแหละโอปอ
โอ้พี่ปอพี่ปอโดนบิด
อืม
เฮ้ยโอปอเหลือคนเดียว
ใช่เหรอโอ้โหน่าดีใจมาก
ใช่ น้องบุ๊กไปแล้ว
โอ้น่าดีใจมาก
อ่ะแล้วตอนที่คุณแล้วทีนี้
ไปเลย
<laughs>
บิดกลับบ้านเลย
สวัสดีครับผมผมมาถ่ายบาปครับ
ไทยบาปนี่ที่แบบว่าต้องเกี่ยวข้าวปะ
เนี่ยมันไถนะ
ถูกใจมากที่แก้ให้พี่นะน้องชาย
เอาล่ะมีชั้นสองด้วยไปชั้นสองกัน
ตรงนี้ไม่มีนะเอ้ยติดลบติดลบสี่ติดลบหกตรงนี้เลยนี่นี่ตรงเสาเนี้ยเสาเนี้ยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยติดลบทำไงต่อเฮ้ยเพลง
ทีที
ติดลบติดลบ
ไม่ต้องกลัวอ้ายวางไม้เขยไปแล้ว
เพลงมา
ทีทีมากับไอ้ที
เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมาใกล้แล้วติดลบห้าตรงนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครเอาไม้เขยไปไหม
ไม่ไม่มี
อ้าวอ้าวหักหน้าเราจะโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไปไปกันอย่างไวเลยตู
เฮ้ยทำไมมีเสียงเพลงด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวกลับไปของที่รถก่อนกลับไปของที่รถโอเคได้ชั้นสอง
ขออาสาเองขออาสาขออาสาอยู่ในรถ
เจอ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 มันแล้วเจอมันแล้วเจอมันแล้วเจอแล้ว
โอ้ โอ้โอ้
ช่วยด้วยช่วย
โอ้
ประตูเปิดประตู
เปิดสิประตูไปเปิด โอ้โหตัวทะลุประตู <laughs> พี่พยายามเดินไปตรงประตูแล้วแต่มันไวที่สุดแค่นี้อ่ะ
เดินได้แค่นี้อ่ะ
บุ๊กพี่ถามแล้วหน่อยได้ไหมวาระสุดท้ายของเองเป็นไง
ประตูเปิดไม่ได้
แล้วเจอเจอตัวมันไหม
อ่ามันเป็นคนแก่ๆหน้าขาวๆมีเลือดติดเลือดตัวแล้วก็บินได้
น่ากลัวไหม
ไม่เหมือนเหมือนคนไร้บ้าน
ไปเปิดประตูให้อานอนเร็ว
ตอนผมอยู่ประตูเปิดไม่ได้พอผมตายประตูมันใช้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แสดงว่ามันต้องใจให้เองตุยเย่แหละ
ใครสักคนดูกล้องให้หน่อยเดี๋ยวจะไปเปิดกล้องให้
อยู่ชั้นสองใช่ไหมที
อ่าแล้วครับตอนนี้เขาคอมโบกันแบบวิญญาณกับมนุษย์นะ
ที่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 ตรงโซฟาที่หลังที่หันหลัง
พี่ไม่เห็นอะไรเลยอะกล้องกล้องมันตั้งแบบพี่ไม่เห็นนะดิ
ประตูไม่มีผีประตูเข้ามาได้เลยไม่มีผีเออให้ไปดูส่วนพี่ส่วนพี่ปอไปชั้นสอง
เดี๋ยวพี่ดูที่รถให้เดี๋ยวพี่อยู่ที่รถเดี๋ยวพี่ดูอยู่ที่รถให้
ไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหมเอ้า
โอ้
เปิดประตูไม่ได้
มาแล้ว
เอา
ว้าย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เฮ้ยมัน
อย่าเข้ามา คุยกับแม่ด้วย
โอ้ย
กลัวสติแตกนอกเกมตอนนั้น
พี่ตายเหมือนกูเลยเปิดประตูไม่ได้ใช่ไหม
กูต่อหน้าต่อตา
น้ำตาจะไหลเลยเมื่อกี้โอปอแล้วเหลือเราสองคนว่ะทำไงดีวะไม่ใช่คุณก็ผมแล้วว่าที่ต้องจากกันไปอ่ะ
เข้ามาได้เลย
เข้ามาได้อย่าเข้าไปเมื่อกี้ก็ตุย
นี่มันโผล่มาตรงนี้เลยเบสตรงตรงเสานี้เลย
โอ้ย เฮ้ยเสียงเสียงเสียง
มาไม่มาไม่มาพี่ไม่มาไม่มาไม่มา
เอาไงเอากันไหมเพื่อน
เอาไป
เพื่อนของเรา
ไปชั้นสองไปชั้นสองไปชั้นสอง
งานนี่คืองานของเราเพื่อนเราต้องเป็น
ใช่แล้วเขาจ้างมาใช่แล้วเขาจ้างมา
เราต้องเป็น อุ้ย
เปิดเหรอ
ทำไมไฟติดอ่ะ
ตรงตรงที่ผีมัน
โอ้ยโอ้ย ไฟดับไฟดับแหมลุงนะลุงเนี่ยล่วงอยู่เนี่ยอุปกรณ์เราตกอยู่เต็มเลย อุ้ยเนี่ย
ที่
เดี๋ยวนะ
โอ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
กลับไปพี่
คือ กลับกลับกลับ
มีกด
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
โอปอรอด้วย
ใช่พี่มีกดออฟ
ไม่คุณต้องรอสิ
มีมีตัวอะไรตามหลังพี่ปออยู่ พี่ผิดทางพี่พี่ถูกทางแล้วพี่ถูกทางแล้วไปเลยไปเลย
โอ้ ถูกแล้วโอปอผิดทางโอปอ
เอาเหรอโอ้ยเชื่อตั้งนานโอ้ทางนี้เหรอทางนี้
มีทางมีทางเฮ้ยมีทางหันหลังมา
ตรงไปเลยเหรอ
โอ้หันหลังนี่ไงเบสเนี่ยหันหลังก็เป็นทางนี้ไงเออนี่ทางนี้
อ๋อ ไม่
โอ้จำได้แล้วจำได้
จริงปะเนี่ย
จริง
ไม่ใช่ประตูเดียว
นี่นี่ประตูทางออกนี่ทางนี้ทางออกเรา
โอ้ย ไม่ใช่มึงฟังผิดทางแล้ว
เอ้า
ปอมาจากไหนเนี่ย ไฟฉายก็ไฟฉายอยู่ไหนโอ้ก็กลับกลับกลับคุณกลับไปที่เดิมเชื่อผมคุณเดินกลับไปทางนั้น
อ๋อทางนี้เหรอ
มึงต้องพาหลงไป
อ๋อนี่อันนี้มันมีทางขึ้น
เออเนี่ยนี่นี่เราต้องไปนี่เราต้องไปซ้ายนี่ซ้ายที่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เออ โอเค
เราก็จะซ้ายเลี้ยวซ้าย
เออทางคุณแล้วทางคุณแล้ว
เออแหมคุณมั่วเลยคุณพาผมไปเรื่อยเลยคุณอ่ะ
เออ
มาเลยไม่เจอผีอะมีพวกเราสองคนที่ตาย
อุ้ย
นี่โอ้โห
โอ้โห
เข้ามาไหน
เราออกพอดี
ออกพอดีเลย
พี่มันเดินออกประตูไปแล้วพี่ไปดูที่เขา
ไม่ดู ปอกดปอกดรถแล้ว
ไปไปไป
มันมาแล้วเสียงมันมาแล้ว เสียงมันมาแล้ว อ๋อนึกว่ารถไม่ติด <laughs> เกมนี้เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นนะครับผมก็ก็ลองมาเล่นได้นะครับผม
สมัครสมัครสมาชิก
ใครอยากจะมาเล่นด้วยก็สมัครสมาชิกกันเลยกดเลยกดเลยกดเข้าไปนะครับผมรู้สึกไงบ้างต้องถามถามคนกลัวผีที่สุดก่อน
สันหลังวาบเลยแล้วเห็นเป็นตัวด้วยเมื่อกี้เนี่ย เห็นเป็นตัวเลย
พี่อยากถามคนหนึ่งคนที่กรี๊ดคือใครนะอานอสหรือบูนะที่แบบว้าวว้าคือใคร
เออ
โอ้ย
พี่อยากรู้ว่าตอนนั้นมันเป็นยังไงวะ
เหมือนพี่โดนตัวอะไรอย่างไล่อ่ะ
มาแล้ว
เอ้า
ว้าย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็กระดิ่งไปด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับผม
สมาชิกด้วย
สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีได้แล้วทุกคน
ไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่